ช่องสำเล่าเนาะ เขาเนาะ นี่ไอ้ของผู้ใดนี่ สวัสดีครับพี่บอย วันนี้ไปเล่นที่ไหนครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนเราจะเดินทางไปที่ อำเภอภูทำการแสดงนะครับวันนี้นะครับที่อำเภอภูเขียวเรา รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับที่ วัดหลวงพ่อพระไสยนะครับผมที่ อำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนะครับ เบนเบนเบน เดี๋ยวเอาของขึ้น
อย่าเห่าหยังเม้น โอ้ยอีเวนเมสู
ท็อปไลน์นะคะ
ยืนเชิญยืน